그럼 교과서가 틀린 거예요? 틀렸어.
ก็ขอกราบสวัสดีเหล่าหนุ่มสาวสายวายทุกคนเข้าสู่ช่องFUJOSHIZนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอมาแปลกกว่าทุกครั้งนิดนึง เพราะครั้งนี้แอดจะขอพื้นที่หวีดคู่เพื่อนรักชวนจิ้นคู่หนึ่งจากซีรีส์ซอมบี้สัญชาติเกาหลี ที่ตอนนี้กำลังมาแรงสุดๆ เกริ่นมาขนาดนี้หลายคนก็คงนึกออกแล้วแหละว่าเรากำลังจะพูดถึงเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ ซีรีส์เรื่องนั้นก็คือ All of Us Are Dead หรือมัธยมซอมบี้ซีรีส์ซอมบี้สัญชาติเกาหลีที่เพิ่งออกฉายเมื่อเร็วๆนี้ทาง Netflix ซึ่งใครที่ดูมาแล้วก็คงรู้กันแล้วใช่ไหมมึง เออ คู่นั้นแหละ โมเมนต์นั้นเลย แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็คงสงสัยใช่ไหมว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการหนีตายจากซอมบี้มันจะไปมีโมเมนต์ชวนจิ้นได้ไง แอดมึงเมากาวเกินขนาดหรือเปล่าวะ กับซอมบี้มึงก็ไม่เว้นเลยเหรอ เอาละสิ่งที่เรากำลังจะกล่าวต่อไปนี้บอกก่อนเลยว่า จะไม่มีการ spoil ใดๆทั้งนั้น และเรามั่นใจว่าเนื้อหาที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้ ไม่ใช่ส่วนสำคัญของเนื้อเรื่องแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ดูตัวซีรีส์ก็สบายใจได้เลยนะคะ คือกูจะไม่จิ้นเลยเว้ย ถ้าไอ้สองพระเอกของเรื่องมันไม่ขยันสร้างโมเมนต์ชวนกรี๊ดทุกครั้งที่มีโอกาส Hello ได้ข่าวว่าพวกเธอก็มีนางเอกของตัวเองอยู่แล้วไหม ยิ่งพี่หน้าหล่อซูฮยอกนี่ตัวดีเลย ขนาดอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงตาย พี่แกก็ยังมีอารมณ์มาจีบน้องชองซานพระเอกของเรื่องอีกคน แต่ละประโยคก็อย่างเช่น อะไรอะตัวมากอดเขาทำไมเนี่ยปล่อยเลยนะหวั่นไหวนะจ๊ะตัวเอง ของจริงมันไม่กระหนุ่งกระหนิ่งขนาดนี้เลยโคตรชอบซีนนี้อ่ะ แหมคลั่งรักไม่ได้ดูบรรยากาศรอบตัวเลยนะคุณพี่ มั่นใจว่าสาววายเกิน 80%ที่เจอซีนนี้เข้าไปต้องมีเปิดสวิตช์ต่อมจิ้นบ้างแหละ ถ้าไม่ติดว่าสองคนนี้เขามีนางเอกตายตัวชัดเจน กูว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นซีรีส์มิตรภาพกลางดงซอมบี้ไปแล้วแน่นอน สังเกตดิ ไม่ว่าพระเอกจะมีแผนอะไรหรือคิดจะไปไหน ก็ต้องมีพี่หล่อตามเสนอตัวขอไปกับเขาด้วยตลอด คือมีเธอก็ต้องมีฉันอะไรงี้ แถมงานสายตาของพี่หล่อก็คือแบบ เขินแทนน้องชองซานนะจริงๆ ก็ถือเป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆ ทั้งเรื่องของความฉลาดต่อสู้ก็เก่งและสติดีสุดแล้วในเรื่อง และไม่ใช่แค่พี่ซูฮยอกคนเดียวนะ ที่ตามคลั่งรักน้องชองซาน ในเรื่องก็มีอีตานี่อีกคน เรียกว่าทั้งเรื่องก็ตามคลั่งรักน้องชองซานไม่แพ้พี่ซูฮยอกเลย ถ้าคู่ซูฮยอกกับชองซานเป็นเหมือนฟิลเตอร์คู่รักใสๆชวนคนดูเขินตัวบิด คู่กวีนำกับชองซานก็คงเป็นฟิลเตอร์แนวแบบรักซาดิสของนายตัวร้ายอะไรงี้ ก็อย่างที่บอกเราจะไม่ spoil นะคะว่าทำไมตาควีนำเด็กเกเรคนนี้ถึงได้ไปอยู่ในวังวนรักสามเศร้ากับเขาด้วย ถ้าอยากรู้ก็ต้องตามไปดูซีรีส์กันเองนะจ๊ะ เอาล่ะกาวมาตั้งนาน ก่อนจบคลิปแล้วก็ขอถอดวิญญาณสาววายออกจากร่าง และขอรีวิวในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้โดยรวมๆในฐานะคนดูคนหนึ่งนะคะ ส่วนตัวเราค่อนข้างชอบนะ อย่างแรกที่ประทับใจเลยคือ ความเล่นใหญ่ของซีรีส์เรื่องนี้ ทั้งการถ่ายทำเอยเอฟเฟกต์เอยฉากหนีตายเอาตัวรอด หรือพล็อตหลักของเรื่องก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ตามมาตรฐานของซอมบี้เกาหลีเขาแหละ และที่ชอบอีกจุดหนึ่งคือ ปกติถ้าเราดูซีรีส์เกาหลีอ่ะ เราต้องเจอแน่ๆกับซีนที่ต้องมีการเสียดสีหรือตีแผ่ด้านมืดของสังคม ซีรีส์เรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกัน แต่จุดที่ไม่ชอบก็มีเยอะอยู่ อย่างแรกเลยนะ คือตัวละครเว้ย อันนี้คือกูหงุดหงิดกับความงี่เง่าของตัวละครบางตัวมากๆ คือดูแล้วโมโหอ่ะ ถึงขนาดอยากให้แม่งตายๆไปเลยอ่ะรำคาญ ตรงนี้มันจะเรียกว่าเป็นข้อเสียก็ไม่เชิงนะ เพราะการมีตัวละครแบบนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของหนังซอมบี้อยู่แล้ว ถ้าในเรื่องมันมีตัวละครเก่งๆ มีสติมีสมองกันหมดมันก็ไม่รุนเท่าอ่ะถูกมะ เออ ตรงนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้คนเขียนบทเขาเลย แต่บางทีมันก็เยอะไปนะ แถมความไม่ make sense หรือจุดบอดในเรื่องมันก็เยอะด้วย จนจากที่กะจะดูเอาสนุกกลับทำให้คนดูหงุดหงิดแล้วไม่อยากดูต่อไปเลย แต่ยังดีที่เรื่องราวโดยรวมมันก็โอเคอยู่ ยังมีการหย่อนปมปริศนาให้คนดูรู้สึกอยากตามดูต่อได้ ก็สามารถดึงเราจนดูจบได้อะสรุปเลยคือ production ดี เรื่องราวดี นักแสดงเล่นดีทุกคน แต่โคตรหงุดหงิดกับตัวละครบางตัวและความไม่ make sense บางจุด ถ้าคะแนนเต็ม 10 เราขอให้ที่ 6.5 แล้วกันเนาะ ที่รีวิวมาทั้งหมดนั้นเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของเราเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะแชร์ความรู้สึกหรืออยากรีวิวเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลย เอาละคลิปนี้เอาจริงๆก็แค่คันปากอยากมาหวีดคู่จิ้นเฉยๆแหละ อยากจะกาวอยากจะหวีดให้ใครสักคนฟังจนทำคลิปนี้ขึ้นมา สามารถดูซีรีส์ All of Us Are Dead หรือมัธยมซอมบี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Netflix เลยนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามช่องFUJOSHIZ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องได้ก่อนใคร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ